ตำนานกรณียเมตตาสูตร ในสมัยพุทธกาล มีภิกษุหมู่หนึ่ง ได้ชวนกันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อขณะใกล้เข้าพรรษา เพื่อขอเรียนกรรมฐาน เมื่อเรียนได้แล้ว ก็ทูลลาพากันไปหาสถานที่อันเหมาะสม ที่จะบำเพ็ญพระกรรมฐาน เมื่อไปถึงราวป่าเชิงเขาแห่งหนึ่ง ดูสภาพลำธารน้ำหมู่บ้าน เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมยิ่งนัก ชาวบ้านมีความเลื่อมใสศรัทธานิมนต์ให้อยู่จำพรรษา ปลูกกุฏิให้อยู่รูปละหลัง ภิกษุหมู่นั้นจึงตกลงจำพรรษาอยู่ที่นั่น
หนึ่ง พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติการเข้าพรรษาไว้เป็นสองช่วง คือหนึ่ง เข้าพรรษาต้นแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด เรียกว่าปุริมิกาวัสสูปนายิกา และสอง เข้าพรรษาหลัง คือแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า เรียกว่าปัจฉิมิกาวัสสูปนายิกา พระภิกษุ
เริ่มทำความเพียรบำเพ็ญสมณธรรม ถ้าฝนไม่ตก ภิกษุทั้งหลายมักไปนั่งที่โคนไม้เป็นส่วนมาก รุกขเทวดาซึ่งสิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้เหล่านั้น เห็นท่านผู้ทรงศีลมานั่งอยู่ใต้รุกขวิมานของตนเช่นนั้น ก็ไม่สามารถจะนิ่งเฉยเสียได้ ต้องหอบหิ้วกันลงจากวิมานอยู่ที่พื้นดิน
ครั้นนานวันเข้า เทวดาก็เริ่มไม่พอใจจึงทำเป็นผีหลอก ทำเสียงโหยหวน ทำกลิ่นเหม็น ภิกษุเหล่านั้นด้วยเพิ่งเริ่มปฏิบัติจิตจึงยังหวาดหวั่นใจยังไม่สงบ รบกวนการบำเพ็ญกรรมฐานเป็นอันมาก เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบความ จึงเปลี่ยนกรรมฐานให้พระภิกษุหมู่นั้นใหม่ เป็นเมตตากรรมฐาน สามารถจะเป็นแนวแห่งวิปัสสนาได้ และเป็นปริตรได้ด้วย คือเป็นเครื่องป้องกันภัยนั่นเอง ก่อนจะเข้าสู่ราวป่า ให้หยุดยืนตั้งใจแผ่เมตตา พร้อมกับสวดกรณียเมตตาสูตรนี้ เทวดาภัยจะไม่มารบกวนอีกต่อไป กลับจะได้รับการอนุเคราะห์จากเหล่าเทวดานั้นแทน ภิกษุหมู่นั้นกลับไปยังที่เดิม ปฏิบัติตามพระพุทธองค์การเป็นผลดีหมดทุกอย่าง เทวดาทั้งหลายได้รับกระแสเมตตาจากพระภิกษุหมู่นั้น ทำให้จิตใจเยือกเย็น หายความโมโหกลับมีเมตตา เหล่าภิกษุจึงตั้งหน้าบำเพ็ญสมณธรรม และได้บรรลุอรหัตผลในพรรษานั้น เมื่อออกพรรษาแล้วจึงไปจากที่นั้นโดยสวัสดิภาพ